สี่ความเชื่อเก่าโรคเบาหวานที่ต้องทำความเข้าใจใหม่ แล้วสุขภาพของคุณจะดีขึ้นทันที ลดน้ำตาลลงได้โดยที่คุณไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ หมอปอ SugarFreedom นะคะ จากที่หมอปอดูแลคนไข้เบาหวานรักษาโดยไม่ใช้ยา ลดยา หยุดยา ทั้งในคอร์สเรียนออนไลน์ คนไข้ปรึกษาส่วนตัว ก่อนหน้าที่เขาจะมาเริ่มรักษาโดยไม่ใช้ยาเนี่ย เขาก็มีความเชื่อแบบเก่าๆมาก่อน แต่พอเริ่มเปลี่ยนความเชื่อเหล่านี้ใหม่นะคะ หันมาดูแลสุขภาพตัวเองอย่างถูกวิธี แล้วก็รักษาเบาหวานที่สาเหตุที่แท้จริงของโรค ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสุขภาพที่ดี แล้วกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ข้อแรกเลยที่เราจะต้องเปลี่ยนความเชื่อกันใหม่นะคะ นั่นก็คือเบาหวานไม่หาย เป็นแล้วต้องกินยาไปตลอดชีวิต ความเชื่อนี้นะคะ อาจจะมาจากที่คุณเห็นมาโดยตลอดว่าไปโรงพยาบาลทีไรก็ได้ยาเป็นกำๆเป็นถุงๆมาทุกที ซึ่งจริงๆการรักษาเบาหวานเริ่มต้นเลยเนี่ย ตำราก็บอกว่าคือการดูแลเรื่องอาหาร ดูแลสุขภาพ รวมไปถึงการออกกำลังกาย ก่อนที่จะให้ยาคนไข้ก็จะต้องปรับตรงนี้ก่อน แต่อาจจะด้วยเวลาในการพูดคุยปรึกษานะคะ ที่มีค่อนข้างน้อย รวมไปถึงความรู้ที่มันมากมายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายเลยทำให้เราอาจจะไปไม่ถูกทาง แต่พอเราทานยาเนี่ยยามันก็จะช่วยลดน้ำตาลได้เลยทันที น้ำตาลในเลือดเราก็จะลงได้ไว แต่สุดท้ายแล้วหากเราไม่ได้แก้ไขที่ต้นตอสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดโรคนี้ เราเลยเห็นว่าไม่ว่าจะได้ยามาเท่าไหร่ แต่ถ้าเรายังกินเหมือนเดิม ขาดการออกกำลังกายเหมือนเดิม เราก็จะได้ยาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายอาจจะต้องฉีดยาหรือบางกรณีที่หนักกว่านั้นเลยเกิดโรคแทรกซ้อนของเบาหวาน อย่างเช่นเบาหวานขึ้นตาลงไต โรคหัวใจหลอดเลือดสมองต่างๆ พอเราเห็นตัวอย่างเคสแบบนั้นเยอะเข้าเยอะเข้าเนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้เราเชื่อไปว่าเป็นแล้วเนี่ยจะต้องใช้ยาไปตลอดชีวิตเพื่อควบคุมระดับน้ำตาล ความจริงแล้วถ้าหากว่าคุณรักษาที่สาเหตุ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาที่ช่วยแค่ปลายเหตุเท่านั้น ซึ่งล่าสุดนะคะ สมาคมเบาหวานนานาชาติทั้งในอเมริกา ยุโรป สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย ก็ได้มาประกาศเกณฑ์ของเบาหวานที่ไม่ต้องใช้ยาแล้ว แต่คุณจะต้องมีความรู้ในการดูแลตัวเองที่ถูกต้องรักษาเบาหวานที่สาเหตุ ซึ่งสาเหตุนั้นก็คืออันดับแรกเลยคือการทานอาหารผิดวิธี อันดับที่สองคือระบบเผาผลาญของเราลดลง เพราะฉะนั้นการแก้ไขรักษาที่ต้นตอสาเหตุที่แท้จริงของเบาหวาน ก็จะต้องรักษาด้วยการกินให้ถูกวิธี เหมาะสมกับร่างกายของเราเอง ทั้งในเรื่องของการทานคาร์โบไฮเดรตในช่วงแรกที่จะต้องลดลงมาก่อนในกลุ่มแป้งน้ำตาล เพื่อให้ลดน้ำตาลในเลือดลงมา ก็ไปเพิ่มสารอาหารในกลุ่มของโปรตีนแล้วก็ไขมันดี เนื้อสัตว์ทุกชนิด ไข่ ถั่ว เต้าหู้ ทานโปรตีนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย พอปรับเรื่องของสารอาหารซึ่งเป็นสาเหตุในข้อที่หนึ่ง ข้อต่อมาข้อที่สองก็คือการเผาผลาญที่ลดลง คุณก็จะต้องฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมระบบเผาผลาญขึ้นมาใหม่ ระบบเผาผลาญของร่างกายคุณก็คือเซลล์กล้ามเนื้อหรือมวลกล้ามเนื้อนั่นเอง เมื่ออายุมากขึ้นเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ย มวลกล้ามเนื้อของเราจะลดลงตามความเสื่อมของร่างกายอยู่แล้ว หากว่าคุณไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน ไม่เคยฝึกการออกกำลังแบบเวทเทรนนิ่งหรือว่าการเสริมสร้างกล้ามเนื้อมาก่อนเลย พออายุมากขึ้นมวลกล้ามเนื้อหายไป แต่เรายังกินสะสมเข้ามาเหมือนเดิม ก็จะทำให้การสะสมเนี่ยมันมากกว่าการเผาผลาญ พอเราเผาผลาญได้น้อยลง เผาผลาญไม่เพียงพอ สิ่งที่เรากินเข้าไปก็เลยเหลือค้างอยู่ในกระแสเลือดทำให้น้ำตาลในเลือดสูง วิธีการฟื้นฟูซ่อมแซมระบบเผาผลาญขึ้นมาใหม่ ได้แก่การฝึกออกกำลังแบบเวทเทรนนิ่ง ซึ่งเป็นการออกกำลังกายประเภทหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ แล้วโปรตีนที่เราทานอย่างเพียงพอเนี่ยก็จะมาซ่อมแซมแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่ พอคุณดูแลร่างกายระบบเผาผลาญดีขึ้น น้ำตาลในเลือดมันก็จะลดลงโดยอัตโนมัติ ยาที่ไปช่วยลดน้ำตาลเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไป เบาหวานที่เกิดจากสองสาเหตุที่หมอปอกล่าวไปคือเบาหวานชนิดที่สองที่รักษาได้โดยไม่ต้องใช้ยาไปตลอดชีวิต ความเชื่อเก่าๆข้อที่สอง ถ้าให้งดน้ำตาลไปเลยร่างกายจะขาดน้ำตาล น้ำตาลจะต่ำ อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ใช้ยาลดน้ำตาลอยู่ น้ำตาลในเลือดไม่มีทางต่ำอย่างแน่นอน เนื่องจากว่าในภาวะการทำงานปกติของร่างกาย จะมีฮอร์โมนในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ หรือที่เรียกว่า counter regulatory hormone ซึ่งฮอร์โมนในกลุ่มนี้ทำหน้าที่ตรงกันข้ามกัน เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติได้มากที่สุด แต่ยาที่คุณได้เข้าไปจะไปออกฤทธิ์ด้วยกลไกต่างๆนะคะ เพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดลงมาทำให้ตอนที่เราตั้งใจดูแลสุขภาพรักษาเบาหวานที่สาเหตุแล้วเนี่ย ร่างกายเราจะสามารถลดน้ำตาลลงมาได้เองตามธรรมชาติ แต่หากว่ายังมียาเบาหวานอยู่ ยามันก็จะไปยิ่งลดน้ำตาลในเลือดลงทำให้น้ำตาลต่ำจึงจำเป็นจะต้องลดการใช้ยาลงมา ถ้าหากว่าเราเพิ่งเริ่มเป็นเบาหวาน หรือว่าไม่ได้ใช้ยาลดน้ำตาลลดเบาหวานเลย การที่เราอดของหวานอดขนม เราไม่ทานน้ำตาล ไม่มีทางทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำแน่นอนค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะกลัว ไม่ใช่กลัวการงดขนมงดน้ำหวาน ควรกลัวการใช้ยาโดยไม่จำเป็นมากกว่า เชื่อเก่าๆข้อที่สาม ก็เราเป็นคนติดหวาน นิสัยชอบกินของหวานเลิกไม่ได้ หมอปอจะบอกแบบนี้ค่ะว่า คนไข้ของหมอปอหลายคนมากนะคะ ที่มีนิสัยติดหวานติดขนม แล้วก็คิดเหมือนกันว่าจะเลิกไม่ได้ สิ่งที่หมอปอแนะนำคนไข้ในคอร์ส แล้วก็คนไข้ที่ดูแลอยู่เนี่ย ขอเวลาแค่สามวันเท่านั้น ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ ให้คุณหักใจหักดิบเลยในการตัดของหวานตัดน้ำหวาน สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากที่เรางดได้แล้วแค่สามวันเท่านั้น นั่นก็คือ ปุ่มรับรสที่ลิ้นของเรา แล้วก็รวมไปถึงสมองของเราเนี่ย มันจะเลิกติดหวาน แล้วก็เคยชินกับการไม่ทานหวานไปได้เอง ความเชื่อเก่าๆข้อที่สี่ ถ้าหากว่าคุมอาหารแล้ว งดของหวานแล้วจะต้องอดแบบนี้ไปตลอดชีวิตถ้าหากว่าคุณฟังมาถึงตอนนี้แล้วยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่ ก็ขอบอกตรงนี้ไว้เลยนะคะว่าเรารักษาที่สาเหตุของการเกิดโรค นั่นก็คือการฟื้นฟูระบบเผาผลาญของเราขึ้นมาใหม่ได้แล้ว ร่างกายเราจะสามารถเผาผลาญน้ำตาล เผาผลาญสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยได้ดีขึ้นเอง อย่างเคสคนไข้คอร์สเบาหวานไม่ใช้ยาที่ผ่านมานะคะ พอได้งดยาแล้วก็สามารถทานของโปรดได้โดยที่น้ำตาลไม่ขึ้นทานผลไม้หวานๆได้ ทานทุเรียนได้ โดยที่น้ำตาลไม่กลับไปสูงอีก ก็ไม่ต้องกลับไปกินยาด้วย ว่าเขาดูแลร่างกายนะคะ ให้กลับมาทำงานได้ดีเหมือนเดิมแล้ว ก็รู้สัดส่วนปริมาณของอาหารที่ร่างกายควรจะได้รับ ปริมาณไม่เกินกับที่ร่างกายต้องการ สามารถทานอาหารได้หลากหลาย แล้วก็กินได้ทุกอย่างโดยที่น้ำตาลไม่ขึ้น ดังนั้นหากว่าคุณกำลังท้อแท้หรือว่าหมดกำลังใจในการสู้กับโรคเบาหวาน อาจจะยังมีความรู้ความเข้าใจเก่าๆอยู่ ปอก็อยากให้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ หากว่าคุณสนใจอยากจะรักษาเบาหวานโดยไม่ใช้ยา สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ